สีทอง
อ๋อ
อ๋อไหมสีทองใช่ไหมคะ
ไหนไป
แล้วแล้ว Tony อยู่ไหนคะ Tony อ่ะ Tony ไปไหนแล้ว Tony
เฮ้ย
Tony อยู่ไหนไหน Tony เรียก Tony สิ Tony จ๋า
ยอนยอนจิ
โยนสิ
กินแม่เดียว
อืมให้ Tony หน่อย Tony มาแล้ว
Tony หิวแล้ว
Tony หิวแล้วใช่
Tony หิว
หืม
ไหม
เสียงอะไรลูก อุ้ยเดี๋ยวตกนะ
นี่พายอะไร
พายเรือ Fahsai นั่งเรือไหมคะ
เนี่ย
Fahsai นั่งเรือตกน้ำเนาะ
ตกน้ำเนาะ
ตกน้ำไหม Fahsai ว่ายน้ำเป็นไหมคะ
มีมีว่าอยากมีจุ๋ม
ตุ้ม
ดัง
ตุ้มต่ำตุ้มต่ำเหรอ
เฮ้
Fahsai ว่ายน้ำเป็นไหม
Tony เมีย
Tony อยู่นี่ไง
ยันเนี่ย
เอาแล้วกินแล้ว
เนี่ย
Tony กินแล้วอ้าว
อ้ำ
อ้ำ
กินไหน
กินไหมกินไหมอุ้ยสีแดงสีแดงนี่สิ
โอ้สีแดง นี่สีแดง Tony อ่ะ
Tony สี Tony สีเงิน
สีเนียน
สี
อ๋อ
อ๋อ